Walking together to when they are now signing their mutual agreement. Uh, Tom, two big breaking news. The two Koreas aiming for a complete denuclearization, and they're also aiming to declare end to war this year, Tom.
Absolutely extraordinary, uh, Francine, and within the images that we've seen overnight, for those sleeping in America and waking up this morning,
Two Koreas aiming to declare an end to the war this year, and also they are aiming to complete denuclearization. I have
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Bloomberg Highlights พบกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานเช่นเคยนะครับผมและทีมงานก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกข่าวไหนเด่นข่าวไหนดังที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและการลงทุนคุณผู้ชมจะไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็นในยุคนี้ครับนั่นคือภาพแห่งความสุขความชื่นมื่นแล้วก็เห็นรอยยิ้มได้ยินเสียงหัวเราะของผู้นำทั้งสองประเทศนั่นคือผู้นำประเทศเกาหลีเหนือคุณคิมจองอึนและประเทศเกาหลีใต้ผู้นำของเขาก็คือมูแจอินโอ้โหดูแล้วเป็นบรรยากาศที่อยากให้เกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับ
Two Koreas aiming to declare an end to the war this year, and also they are aiming to complete denuclearization. I have to say the news flow this morning has been absolutely incredible. Looking first of all at the leaders of the two Koreas.
War never ended. That's what that key headline is about.
คุณ คิมจองอึนเป็นผู้นำเกาหลีเหนือคนแรกที่เดินทางย่างเท้าเข้ามาในเขตของประเทศเกาหลีใต้ผ่านเส้นพรมแดนที่แบ่งแยกคาบสมุทรเกาหลีออกจากกันนับตั้งแต่สงครามเกาหลีสิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับและก็ยังถือว่าเป็นคนแรกที่บอกว่าจะยุติการทดลองอาวุธนิวเคลียร์และพร้อมที่จะเดินหน้าสร้างสันติภาพและปรับเวลาให้ตรงกับประเทศเกาหลีใต้โอ้นี่เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับ โอ้คุณผู้ชมสงสัยแล้วก็แปลกใจเหมือนกับที่ผมสงสัยไหมครับคือภาพที่เราเห็นในวันนี้กับภาพในช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมามันคนละเรื่องกันเลยนะครับถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปดูข่าวเลยก็ได้กด Google เข้าไปดูเลยนะฮะผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยโอ้โหมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆแล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนพร้อมสู้รบกับใครก็ตามที่มาดูถูกดูแคลนประเทศของเขาและยังบอกอีกด้วยนะฮะคุณคิมจองอึนพูดเองเลยไปดูโต๊ะทำงานของเขาสิโต๊ะทำงานของเขามีปุ่มกดนิวเคลียร์ที่ใหญ่มากๆที่เขาใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะ จนกระทั่งคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็เคยออกมาบลัฟเหมือนกันนะฮะบอกว่าปุ่มนิวเคลียร์ของเขาใหญ่กว่าของคิมจองอึนอีกนะครับอ้าวอันนั้นก็เป็นภาพของความตึงเครียดกันไป ในขณะที่ประเทศเกาหลีใต้เองก็ซ้อมรบกันอย่างหนักครับและพร้อมที่จะตอบโต้ไปทุกเมื่อมันเป็นภาพแห่งความตึงเครียดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่ดูภาพในวันนี้สิครับเป็นภาพแห่งความสุขเป็นภาพที่เดินกระหนุงกระหนิงกันไปเดินยิ้มกันไปพูดคุยเจรจากันไปปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบพูดคุยกันเยอะแยะมากมายก็เลยทำให้หลายคนบอกว่าโอ้โหนี่เป็นหนึ่งภาพที่ไม่เคยคาดคิดเลยนะถ้าหากว่าไปบอกปีที่แล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพลักษณะนี้ผมว่าไม่มีใครเชื่อคิดว่าเอ๊ะพูดเกินจริงไปหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผู้นำทั้งสองประเทศได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับคาบสมุทรเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
So we're talking about, you know, multilateral banks um, or policy banks. Uh, in, correct.
Agency banks, maybe?
So we're looking at, uh, in Asia uh, alone, uh, Asia Development Bank, the Asia Infrastructure Investment Bank, obviously.
โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ นักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กเขาฟันธงเลยแหละครับ บอกว่าประเทศที่จะได้รับอานิสงส์มากที่สุดจากการสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี ไม่ใช่ใครอื่น นอกเหนือจากประเทศเกาหลีเหนือนั่นแหละครับ ประชาชนของเขาก็น่าจะได้รับอานิสงส์มากพอสมควร ถามว่าเพราะอะไร ก็ลองไปดูบทสำรวจต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนมากที่สุดในโลก แต่ถามว่าแปลกใจไหม จริงๆก็ไม่ได้แปลกใจนะครับเพราะว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลไปพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อสร้างอำนาจในการต่อรองกับประเทศมหาอำนาจถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาปากท้องประชาชนเองก็ดีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางทางรถไฟโครงสร้างพื้นฐานเรื่องอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งนี่คือโอกาสในการลงทุนสำหรับคนที่มองเห็นและบลูมเบิร์กประเมินแล้วล่ะครับว่ามีโอกาสในการลงทุนคิดเป็นเม็ดเงินที่สูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเป็นตัวเลขที่สูงไหมล่ะครับสูงมากนะครับในขณะเดียวกันหุ้นในประเทศเกาหลีใต้เองหลายตัวก็ตอบรับในเชิงบวกนะครับมีแรงซื้อหูเข้ามาเยอะแยะมากมายหลายตัวนั้นบวกไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางตัวบวกไปเกือบเท่าตัวในระยะเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นครับ เอามาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะครับคือหุ้นโครงสร้างพื้นฐานเป็นกลุ่มแรกที่จะได้ประโยชน์ก่อนใครเพื่อนเลยแหละครับเป็นเมกะเทรนด์ใหญ่ นั่นคือบริษัทฮุนไดโรเทมคัมพานีเป็นบริษัทลูกของฮุนไดผู้ผลิตอุปกรณ์สำหรับสร้างรถไฟทั้งแบบธรรมดาและก็รถไฟความเร็วสูงมีการเก็งกำไรครับว่าฮุนไดโรเทมคัมพานีนั้นจะได้งานสร้างถนนสร้างทางรถไฟหุ้นเลยวิ่งรวดเดียวเลยครับบวกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเท่าตัวในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวที่สอง ก็ยังอยู่ในกลุ่มของบริษัทฮุนไดนะครับนั่นคือ Hyundai Engineering and Construction ถูกเก็งกำไรว่าจะได้งานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมระหว่างทั้งสองประเทศทั้งถนนหนทางสะพานทางด่วนนั่นก็เลยทำให้หุ้นนั้นพุ่งทันที หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกลุ่มที่สองกันต่อนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจในต่างประเทศ และเก็งกำไรว่าจะบุกตลาดเกาหลีเหนือ มีตัวอะไรบ้าง มาไล่เรียงกันทีละตัว ตัวแรกคือนัมเฮเคมิคอลคอร์ปครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตปุ๋ยเคมีรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ ถูกเก็งกำไรครับว่าจะเข้าไปพัฒนาภาคเกษตรกรรมเพาะปลูกต่างๆ ให้กับประเทศเกาหลีเหนือ หุ้นพุ่งทันที ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ยังมีกลุ่มซีเมนต์อีก สอง ตัวนะครับที่มีการเก็งกำไรขึ้นมาบวกไปร่วมๆประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นคือซันยองซีเมนต์แล้วก็ฮานิวซีเมนต์แน่นอนครับ โครงการการก่อสร้างพื้นฐานถ้าหากว่ามีการลงเม็ดเงินจริงๆ มีการก่อสร้างจริงซีเมนต์ก็จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญ และก็จะทำให้ความต้องการนั้นสูงขึ้น ราคาขายก็จะขายได้ดีขึ้นนั่นเองครับ กลุ่มถัดมาเนี่ยเป็นกลุ่มขุดหาแร่ครับเนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานถ้าหากว่ามีการลงทุนจริงๆซีเมนต์ก็เพียงเพียงแค่ส่วนผสมหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องใช้แร่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการขุดหาแร่มาแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นบริษัท First Tech First Tech เนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์ในการขุดหาแร่ เพราะฉะนั้นก็มีการเก็งกำไรขึ้นมา ถ้าย้อนกลับไปต้นน้ำมากกว่านั้นอีกมีอีกหนึ่งบริษัทก็คือบริษัทเวลคอนทำชุดเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับคนงานในการไปขุดหาแร่อีกทีหนึ่ง นี่คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นโอกาสในการลงทุนทั้งนั้นเลยถ้าหากว่าเรามองเห็นหรือว่าทำการบ้านไว้ก่อนครับ ส่วนกลุ่มที่ สี่ คือกลุ่มอุปโภคบริโภคแล้วก็การท่องเที่ยวกลุ่มนี้มีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล จี Household and Healthcare คนไทยก็อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับ Amore Pacific กลุ่มโรงแรมการท่องเที่ยวก็จะมี Hotel Chills Hana Tour Service การท่องเที่ยวก็มีผ่านสายการบินด้วย บรรยากาศการลงทุนการท่องเที่ยวก็จะดีมาก เช่นสายการบิน Korea Airlines Asiana Airlines Jeju Air เนี่ยก็มีการเก็งกำไรกันขึ้นมานะครับ เพราะมองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศ หรือว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้ก็จะมากขึ้น หลังจากที่บรรยากาศการสร้างสันติภาพนั้นได้มีการผ่อนคลายความตึงเครียดมากขึ้นกว่าในอดีตนั่นเองครับ
Samsung Electronics first quarter operating profit, guys, fifteen point six four trillion won. The estimate was for fifteen point six trillion, according to Bloomberg Intelligence there.
นักวิเคราะห์จาก Bloomberg เนี่ยเขาบอกว่ายังมีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ แล้วบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้เข้ามาซื้อหุ้นตัวนี้นั่นคือหุ้น Samsung Electronics คนไทยก็ใช้บริการแล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ที่พูดอย่างนี้คือต้องรอซื้อตอนที่ราคาหุ้นมันตกลงมาก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเขาไปดูผลประกอบการกำไรไตรมาสล่าสุดไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับปรากฏว่า Samsung โอ้โห ผลตอบแทนดีมากเลยนะฮะกำไรไม่ต้องพูดถึงเติบโตประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในประวัติการณ์ด้วย และถ้าหากว่ามองไปยาวๆล่ะไม่ต้องมองระยะสั้นนะมองไปยาวๆซัมซุงก็มีโอกาสได้รับอานิสงส์อยู่เหมือนกันเพราะถ้าหากว่าบรรยากาศการค้าการลงทุนบรรยากาศการใช้ชีวิตของประชาชนเต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยสันติภาพสิ่งที่เกิดขึ้นคือบรรยากาศในการจับจ่ายใช้สอยมันก็จะดีขึ้นกำลังซื้อของประชาชนก็จะดีขึ้นแล้วเนื่องจากว่าสินค้าของ Samsung Electronics อย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับเขาทำเยอะครับโทรศัพท์มือถือทีวีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นฐานะของประชาชนเองก็มีโอกาสที่จะไปซื้อสินค้าในเครือของเขาในระยะยาวก็มีโอกาสในการเข้าไปลงทุนแต่ต้องย้ำว่าอย่าไปไล่ราคาให้ซื้อตอนที่ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวลดลงมาเท่านั้นครับ ก็เป็นอีกครั้งแหละครับที่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วว่าในแวดวงของการเมืองไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าเวทีระหว่างประเทศ คำพูดนี้ยังใช้ได้เสมอก็คือไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูที่ถาวรเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นภาพคนละภาพกับสิ่งที่เราเคยเห็นในอดีตแต่สิ่งที่มันถาวรจริงๆคือโอกาสในการลงทุนครับมีอยู่เสมอทุกที่ทุกเวลาอยู่ที่เรามองอย่างไรและเราทำการบ้านมากน้อยขนาดไหนอย่างในกรณีนี้นะครับในวิกฤตช่วงประมาณปีสองปีที่ผ่านมาโอ้โหต้องเรียกว่าวิกฤตเลยแหละครับเพราะมันเป็นความตึงเครียดแทบจะเป็นรายวันต้องเฝ้าระวังเป็นรายนาทีซะด้วยซ้ำว่าเอ๊ะวันนี้เกาหลีเหนือเขาจะปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ออกมาหรือเปล่าเขาจะซ้อมรบไหมเกาหลีใต้จะว่ายังไงประเทศอเมริกาจะว่าอย่างไรก็เลยทำให้หุ้นทั้งห้ากลุ่มที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ไม่ไปไหนครับโอ้โหถูกกดลงมาราคาก็โดน discount พี อี ไม่ต้องพูดถึงต่ำเตี้ยเรียดินมากๆเลยนะครับแต่ดูวันนี้สิครับให้ผลตอบแทนที่สวยงามมากๆชนิดที่คนที่ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนก็คงจะตกรถเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ก็คือว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่ที่เรานั้นมองอย่างไรแล้วทำการบ้านมากน้อยขนาดไหนครับ วันนี้จบรายการไปทำการบ้านพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดวิกฤตครั้งหน้าอย่าลืมมองหาหุ้นที่น่าลงทุนกันนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยคำคม There is no single best way to trade, but there is, however, a best way for you to trade. Jack Schwager. คุณแจ็คชวาเกอร์เนี่ยเขาเป็นนักเขียนครับ เขียนหนังสือชื่อว่า Market Wizards โอ้ขายดีเทน้ำเทท่าฮิตไปทั่วโลกเลยแหละครับ วันนี้เขาให้ข้อคิดที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จในการเทรดในการทำกำไรในตลาดหุ้นให้ได้กำไรในระยะเวลาเร็วๆ มันไม่มี แต่มันมีอยู่วิธีหนึ่ง วิธีที่เหมาะสมกับตัวของคุณเองที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสทำกำไรได้ในระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วย แล้วคุณก็จะมีความสุขกับมัน เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถจะมาบอกได้หรอกครับว่าคุณนั้นเหมาะสมกับการเทรดลักษณะไหน คุณต้องค้นพบด้วยตัวของคุณเอง ด้วยการที่เราขยันครับ อ่านหนังสือเยอะๆ ลองทดลองทดสอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ตามวิถีของตัวเองเพื่อค้นหาให้ได้ครับว่าจริตของเราในการลงทุนนั้นเป็นอย่างไร สไตล์ของการลงทุนของเรานั้นเป็นอย่างไร เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสี่ยง ความไม่รู้คือความเสี่ยง เราต้องทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่คือทั้งหมดสำหรับ Bloomberg Highlights ประจำสัปดาห์นี้ ครั้งหน้าผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปพบข้อคิดในการลงทุนเรื่องอะไร และค้นหาโอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์ไหนคุณผู้ชมรอติดตามชมครับ ช่วงนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน ลงทุนมีความสุขครับ